สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พระสายใต้ นำพุทธศิลป์หลวงปู่ทวด พิมพ์เสมาใหญ่ เนื้อทองแดงรมดำ ปี 67 ไม่เพื่อนๆพิจารณานะครับ เป็นหลวงปู่ทวด วัดช้างให้เสาห้า อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีครับ ปีพ.ศ. 2567 ครับเพื่อนๆ มาพร้อมกล่องครับ ของแท้ครับ มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนครับ จากวัดช้างให้ เพื่อนๆลองพิจารณาพุทธศิลป์ดูนะครับเพื่อนๆเสาห้าปี 67 เพื่อนๆ เสมาใหญ่ครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์สวยงามนะเพื่อนๆ พุทธศิลป์ยุคใหม่ครับ ปี 67 ครับเพื่อนๆ หลวงปู่ทวด ตัวหนังสือหนามากครับเพื่อนๆ ชัดเจนครับ เส้นจีวรเส้นสังกติคมชัดครับเพื่อนๆ หลวงปู่ทวดมีเมตตาครับเพื่อนๆ เม็ดกลมชัดเจนครับเพื่อนๆ หมอนเป็นสี่เหลี่ยม คมชัดลึกครับเพื่อนๆ เส้นใหญ่ ลายกระหนกใหญ่ครับเพื่อนๆ เหรียญค่อนข้างจะหนาครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์สวยงามเพื่อนๆ พระแท้แน่นอนครับ พระแท้ดูง่ายครับเพื่อนๆ เหรียญหนาด้วยครับเพื่อนๆ พิมพ์ทรงสวยงามครับเพื่อนๆ เสมาปี67ครับเพื่อนๆพระประจำปีครับ พุทธาภิเษกดีครับเพื่อนๆพิธีก็ดีครับ ด้านหลังปู่ทิมครับเพื่อนๆ ตอกเลข5ด้วยครับเพื่อนๆเสา5ครับมีเลข5ครับ พระครูวิสัยโสพลตัวหนังสือหนามากครับเพื่อนๆ ปี67หน้าปู่ทิมชัดเจนครับเพื่อนเส้นคมชัดครับ หูเหรียญไม่ใหญ่ครับเพื่อนๆค่อนข้างจะเล็กนิดหน่อย เหรียญหนามากครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์ดีครับเพื่อนๆ พระแท้ดูง่ายครับเพื่อนๆ ออกจากวัดช้างให้ครับผม ลมดำผิวออกแมงพลับเลยเพื่อนๆแวววาวเลยครับ สีปีกแมงพลับเลยเพื่อนๆ หน้าปู่ทิม หน้าหนุ่มแล้วเพื่อนๆ เส้นคมชัดครับ พุทธศิลป์สวยงามอีกรุ่นครับเพื่อนๆปี 67 ครับ เพื่อนๆพบเจอเพื่อนๆเก็บสะสมนะครับ พุทธศิลป์ดี ดูสบายตาพระแท้แน่นอนครับเพื่อนๆพระแท้ดูง่ายครับ พุทธศิลป์สวยงามครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเก็บสะสมนะครับถ้าเพื่อนๆพบเจอนะครับ เป็นพระใหม่ครับเพื่อนๆ หลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเก็บหาสะสมไว้นะครับ เอามาบูชาครับเพื่อนๆแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ทุกรุ่นครับหลวงปู่ทวด มีแล้วสบายใจได้ครับเพื่อนๆ หลวงปู่ทวดเป็นพระโพธิสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์ครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์สวยงามดูง่ายสบายตาพระแท้แน่นอนครับเพื่อนๆ พระแท้ดูง่ายครับ เดี๋ยวผมจะมีอีกรุ่นหนึ่งครับเพื่อนๆเสาห้า นี่ปี 67ครับเพื่อนๆ นี่เสาห้าเหมือนกันครับเพื่อนๆปี 60 ครับ นี่จะเก่ากว่าอีก พุทธศิลป์สวยงามครับเพื่อนๆเมตตาสวยครับเพื่อนๆ ปี 60 คมชัดกว่าครับเพื่อนๆ มีโค้ดยันหน้าด้วยครับเพื่อนๆ ปี 60 สวยงามมากครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์สวยงามครับเพื่อนๆ พระแท้ดูง่ายครับ องค์นี้ก็ไหลทองครับเพื่อนๆ ปี 60 พุทธศิลป์ดีครับเพื่อนๆ สวยงามครับ น่าเก็บหามากเลยครับเพื่อนๆ ปี 60 ครับเพื่อนๆ เสาห้า ที่สังฆาติ เขียนว่าเสาห้าเพื่อนๆ ปี 60 น่าจะบางกว่าปี 67 ครับเพื่อนๆ เขาจะบางกว่าปี 67 เพื่อนๆ ปี 67 หนามากเพื่อนๆ ปี 67 หน้า 08 เลยครับเพื่อน เลื่อน 08 เลยครับ นี่หน้าเลื่อน 08 เลยครับเพื่อนๆ ปี 60 พุทธศิลป์สวยงามมากเพื่อนๆ หูค่อนข้างมีตำหนินิดหน่อย ไม่ทราบว่าเป็นตำหนิหรือเปล่าเพื่อนๆ หรือว่าเกิดจากการผลิต สวยครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์สวยครับเพื่อนๆ สวยงามครับ หลวงปู่ทวดปี 60 นะ เสาห้าปี 60 เพื่อนๆ มียันนะด้วยครับ มีจานยันนะข้างหน้าครับเพื่อนๆ เสาห้า อักขระชัดเจนครับเพื่อนๆ ไกรทองสวยครับเพื่อนๆ ผิวดีมากแน่นมากเพื่อน ปูทิมครึ่งขังครึ่งขังมากครับเพื่อนๆ ครูวิสัยโสพลอาจารย์ทิมเสาห้า ปี60เพื่อนๆ เพื่อนๆน่าจะเก็บหานะครับปี60นะเพื่อนๆพุทธศิลป์สวยงามเพื่อนๆพระดูง่าย สบายตาพระแท้แน่นอนเพื่อนๆพระแท้ดูง่ายครับ มาพร้อมกล่องอะแท้แน่นอนครับเพื่อนๆ ไม่น่าจะมีปัญหาครับเพื่อนๆ พระแท้ดูง่ายครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมเอา2เหรียญนะ2เสา5ครับเพื่อนๆ